นะนำตัวนิดนึงชื่อคุณอะไรเอ่ย
ชื่อโลตัสค่ะ
โลตัสอ่านะคะ เอาล่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลา
โอ้ยตื่นเต้นเลยเมื่อกี้แต่
ซีคุณนุ่นนิวเดี๋ยวเราดูภาพกันเนาะ
ได้เลย
ไม่ใช่
โอเค
ครับผม
เรา
ขอข้อสุดท้ายค่ะ
โอ้ยง่ายไป โอ้ ง่ายเลย
ผมก็รู้เลยครับ
ไม่ต้องบอกเลยนะ รู้ไหมคะ รู้ค่ะ ต้องขอตัวช่วยไหม ไม่ต้อง เขาบอกว่าไม่เอาตัวช่วยอ่า หนูถ้าหนูมั่นใจหนูตอบได้เลยค่ะ
อ่าแม็กค่ะเฮียอี
อ่าจะถูกหรือเปล่าไปดูเฉลย แอร์ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ โอ้ข้อนี้ง่ายเลยนะคะ ผู้โชคดีของเราไม่ต้องขอตัวช่วยเลย เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันก่อนนะคะ
โอ้ย ทำไมเขาไม่ให้คนตรงนี้เล่นมั่ง
และสำหรับนะคะผู้โชคดีเนี่ยที่อยู่ด้านนอกเนาะที่ได้มาเล่นเกมกันอย่าลืมไปลงทะเบียนนะคะ สแกน คิว อาร์ code นะคะ เข้าใช้นะคะของรางวัลที่ได้ไปด้วยนะคะสำหรับสามท่านเนาะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้โชคดีของเราทั้งห้าท่านนะคะ สนุกสนานเลยคราวหน้าถ้าสมมติว่าเป็นเอ่อช่วงหูอย่างเงี้ย คุณจะตอบได้ไหมคะ
อาจจะอยากเล่นอีกอ่ะ
อ่ะ
<laughs> ทีมงานมีอีกไหมฮะอยากเล่นอีก
<laughs> แต่ดูยาก นะแต่ดูยากเลยนะคะวันนี้สนุกสนานมากๆเลยนะคะ
<laughs> ครับผม
กับการร่วมกิจกรรมของเรานะคะ